สวัสดีค่ะ เพจราณีเศรษฐีนะคะ วันนี้เราจะมาดูดวงของคนวันอาทิตย์จนถึงวันเสาร์นะคะ ประจำสัปดาห์นี้อ่ะต่อไปเป็นวันอังคารนะคะ คนวันอังคารตอนนี้นะคะ เรื่องการงาน การงานดีนะคะ เริ่มดีขึ้นและมั่นคงขึ้นนะคะกำลังไปทางที่ดีเลยนะคะ การเงินของคนวันอังคารตอนนี้จะบอกว่ามีความเครียด การคิดจะลงทุน การคิดจะทำอะไรตอนนี้นะคะ ถามว่ามีไหมทำได้ไหมตอนนี้ก็คือยังไม่ใช่ช่วงนี้นะคะ แต่ถามทำได้ไหมทำได้ แต่ยังไม่ใช่ช่วงนี้เนาะช่วงนี้ยังไม่ใช่ แล้วก็เรื่องการเงินเกี่ยวกับโชคลาภตอนนี้ก็คือยังยังไม่ใช่นะคะ ช่วงนี้คนวันอังคารจะเน้นในเรื่องงานนะคะ ถ้าจะโชคก็อาจจะโชคจากทางด้านงานมากกว่า ยังไม่ได้มีโชคทางด้านโชคลาภนะคะ แต่ว่าอย่าเพิ่งลงทุนอะไรที่แบบเป็นอะไรใหญ่ๆตอนนี้นะคะ ตอนนี้เบาไว้ก่อนนะคะ ส่วนทางด้านความรักตอนนี้ถามว่าดีไหมดีนะคะ มั่นคง หนักแน่นขึ้น เป็นตัวของตัวเองมากขึ้น ถ้าเป็นคนโสดก็คือก็คือตัวของตัวเองมากขึ้น ไม่ค่อยยอมใครหรืออะไรง่ายๆนะ ช่วงนี้สำหรับคนวันอังคาร ถ้าคนมีครอบครัวแล้วก็ระมัดระวังคำพูดคำจาหน่อยนึงนะคะ ด้วยความที่คนวันอังคารเป็นคนที่พูดจาพูดตรง แต่ตรงในที่เนี้ยมันไม่ใช่ตรงแบบขวานผ่าซากนะ แต่การที่เราพูดตรงๆออกมาเนี่ย บางครั้งคือเราไม่ค่อยพูด พอไม่ค่อยพูดแล้วเรามาพูดทีนึงมันก็เหมือนคล้ายๆแบบนิดนึงกับคนที่ฟังนะคะ เพราะฉะนั้นก็คือเรามัดระวังคำพูดนิดนึงนะคะสำหรับคนที่มีคู่แล้วนะคะ ส่วนทางด้านสุขภาพ สุขภาพตอนนี้นะคะ จะบอกว่าให้ไปตรวจสุขภาพนะคะ แล้วก็มีการสะสมของโรคในตัวนะคะ เพราะฉะนั้นเช็คสุขภาพได้ให้รีบไปเช็คเลยนะคะ ให้ระมัดระวังสุขภาพ ให้ระมัดระวังอุบัติเหตุนะคะ อาจจะมีเกณฑ์หมายถึงเลือดตกยางออกเนาะ ระมัดระวังกันนิดนึงนะคะในช่วงนี้ ไพ่ใบสรุปตอนนี้เครียดคิดเยอะคิดมากในหลายๆด้าน อ่าจะบอกว่าถ้าไพ่ใบนี้เกิดขึ้นมา แม่หมอคิดว่า เป็นเรื่องสุขภาพแล้วก็การเงิน การเงินที่เราคาดหวังไว้ เครียดนิดนึง รอนิดนึงนะคะ คือช่วงเนี้ย มันยังไม่ใช่ช่วง ในเรื่อง การเงินเรารอเงินจากใคร หรืออะไรสักอย่างนี้นะคะไม่ว่าจะทางใดก็ตามถามว่ามันเครียดไหมมันเครียดอยู่นะมันก็นิดนึงนะช่วงนี้คือถามว่ายังได้ไหมยังไม่ได้บอกได้เลยว่ายังไม่ได้ช่วงนี้นะคะ แล้วก็เรื่องสุขภาพบางคนอาจจะอยากกู้ ก็ ยังไม่ผ่านนะคะจะบอกเลยว่าคือยังไม่ผ่านตอนนี้เนาะรออีกนิดนึงนะคะ เออตอนเนี้ย เครียดเครียดก็คือเบาๆตัวเองบ้างนะคะ ดูแลรักษาสุขภาพตัวเองเบาตัวเองบ้างนะคะมันจะมีผลจากการสะสมของสุขภาพเราข้างในนะคะ ไปตรวจสุขภาพเลยแม่หมอแนะนำคือตรวจสุขภาพและระมัดระวังเรื่องอุบัติเหตุ